ตลาด OTC ก็ไม่หวั่นด้วยเทคนิค MACD ตลาด OTC ที่ว่าเล่นยาก MACD ก็จัดการให้ได้อย่างอยู่หมัด สวัสดีครับทุกคนผมเติ้ล Trade Talk Today นะครับหรือเติ้ล TTT วันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคดีๆ มาให้เพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ตลาด OTC นะครับที่เขาว่าเล่นยากๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เทคนิคนี้นะครับในการทำกำไรในวันนี้นั่นเอง และเทคนิคนั้นนะครับก็คือ MACD ของเรานั่นเองนะครับและจากคลิปก่อนนะครับที่ผมเอาไปใช้ในตลาดวันธรรมดาก็ยังใช้ดีนะครับ แต่วันนี้นะครับจะเป็นพิเศษหน่อยก็คือผมจะเอามาใช้ในตลาด OTC นั่นเองนะครับ และใครนะครับหากยังไม่ได้ดูก็สามารถกลับไปดูได้เลยนะครับ ที่คลิปก่อนหน้านี้เลยนะจ๊ะ โดยในคลิปนั้นนะครับ ผมจะบอกหมดเลยว่า MACD นะครับคืออะไรนะครับ มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะ ก็สามารถกลับไปดูได้ในคลิปนั้นเลยนะครับ แต่วันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำกำไรในตลาด OTC กันนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับผมเลยจะไม่ได้ลงลึกมากนะ หากใครนะครับที่อยากรู้ลึกกว่านี้ก็สามารถกลับไปดูได้ที่คลิปเดิมได้เลยนะ มาครับอย่าเสียเวลาเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปทำกำไรกันดีกว่ามาไปดูกันว่าไอ้ MACD ของผมเนี่ยจะสามารถจัดการตลาด OTC นะครับที่เขาว่ายากๆเนี่ยได้ไหมนะครับด้วย indicator แค่1ตัวนี้นะ มาดูกันนะครับไปคำเตือนคลิปนี้นะครับไม่ได้แนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้น การลงทุนมีความเสี่ยง ศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงเงินจริงกันนะครับ ขั้นแรกให้เรามาที่โบรกเกอร์ 8xTrade ใครที่ยังไม่มีสามารถกดลิงก์ข้างล่างนี้ แล้วก็สมัครเติมเงินเทรดกันได้เลย แล้วอย่าลืมว่ามีเงิน demo ให้เทรดด้วยนะ ก่อนที่เราจะไปเทรดเงินจริง ผมแนะนำให้ใช้เงิน demo ฝึกเทรดให้คล่องก่อน เพราะต้องบอกว่าตลาดนี้มีความเสี่ยงสูงมาก ถ้าคุณใช้เงินจริงเทรดอาจจะเสียเงินก้อนนั้นได้เลยนะครับ และตอนนี้ผมมีกลุ่มเทรดแล้วนะ เป็นกลุ่มเทรดไลฟ์สดทำกำไรทุกสัปดาห์สำหรับใครที่อยากมาเทรดด้วยกันก็อย่าลืมกดเข้ามาในกลุ่มได้เลย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เข้ากลุ่มเอาไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะใช้เทคนิคอะไร ผมจะใช้ indicator เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น มาโอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ตัวชี้วัด แต่ก่อนที่จะเลือกในตัวชี้วัดนะครับ ผมจะขอบอกก่อนว่าวันนี้นะ ผมจะเทรดใน iPad ของผมนั่นเองนะครับ หากใครนะครับที่อยากรู้ว่าพี่ครับผมเทรดในมือถือยังไง เทรดใน iPad ยังไงนะครับ ก็สามารถเม้นลงได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบละเอียดมาให้เพื่อนๆเลย มาเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะครับ มาที่ตัวชี้วัดนะครับ จากนั้นเลือกที่ยอดนิยมหรือ Popular นะครับ เลือกที่ MACD พอเลือกแล้วนะครับ ไม่ต้องปรับค่าอะไรเลยนะครับ สามารถกดสมัครใช้งานได้เลยพอสมัครใช้งานนะครับ ก็จะมีแถบ MACD เนี่ยขึ้นอยู่ทางด้านล่างของเรานั่นเอง มาโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเงื่อนไขการเข้าซื้อแบบคร่าวๆนั่นเอง หากมีจุดตัดนะครับจากทางด้านบน ผมก็จะ follow ซื้อลงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดจุดตัดจากทางด้านล่าง ผมก็จะ follow ซื้อขึ้นนั่นเองนะครับ ง่ายๆเพียงแค่นี้เอง มาโอเคนะครับ พอเรารู้เงื่อนไขแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกำไรกันดีกว่า เดี๋ยวมาหาออเดอร์แรกของเรากันว่าเรานะครับจะใช้วิธีนี้ทำกำไรได้ไหมโอเค ผมเห็นออเดอร์แรกนะครับสำหรับคู่ UC OTC ของเรานั่นเอง จะสังเกตได้ว่าเกิดจุดตัดนะครับจากทางด้านบน เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะ follow ซื้อลงนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้มันได้มีการเด้งขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นผมจะรอราคาดีนะครับ แล้วก็กดลงไปนั่นเองโอเค ขึ้นมาไหมขึ้นมาเด้งรับไหมครับ ยังไงยังไง โอเค ผมเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับลงมานะครับ ลงมานะ ตอนนี้นะครับ ครบเงื่อนไขของเราหมดแล้วนะครับมีการเด้งลง มีการเด้งลงโอเคครับ ลงมา ลงมาครับโอ้โหลงสวย ลงสวยแดงแล้วนะครับพลิกแดงแล้วนะครับ จังหวะนี้พลิกแดงพลิกแดงนะครับ โอ้ก่อนหน้านี้ครับ มีการปิดเสมอค่อนข้างเยอะนะครับ2แท่งก่อนหน้านี้นะ ยังไงครับโอ้โหลงสวยแล้วครับ อย่างนี้ก็ win แน่ๆ win แน่ๆยังไงครับ ยังไงครับ3 2 1ครับ โอ้โห win สวยๆเลยนะครับ แม้จะไม่ปิดเป็นแดงแต่ผมได้ราคาดีนะครับ เราก็ win ไปแบบสวยๆเลยนะครับสำหรับออเดอร์แรกนะ มาเดี๋ยวเราไปหาออเดอร์ต่อไปกันนะครับ ว่าเราจะ win สวยๆแบบเนี้ยอีกไหมนะครับ มาดูกันผมเห็นออเดอร์2แล้วนะครับ จากที่เราเนี่ยรอกราฟมาประมาณ 10 กว่านาทีเลยนะ กว่าจะมีอันที่เข้าเงื่อนไขของเรานะครับ แต่ผมเนี่ยได้เห็นว่าตัว MACD นะครับกำลังจะเกิดจุดตัดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเข้าที่ออเดอร์นี้เลยนะครับสำหรับคู่ GU OTC นั่นเอง เพื่อนๆทุกคนนะครับจะสังเกตได้ว่ากำลังจะเกิดจุดตัดนะครับ จากทั้ง2เส้นเนี่ยได้มีการบีบเข้าหากันนะ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะ follow ซื้อลงเลยนะครับโอเคนะครับ เอาเด้งขึ้นมารับกดเลยครับ จังหวะนี้นะผมกดเลยนะครับ อยู่ดีๆก็ขึ้นมารับกันแบบนี้ ผมก็กดสิครับ <laughs> มาครับ มาดูกันว่ายังไงนะครับโอ้โหลงแดงแบบนี้สวยมากเลยนะครับโอ้ยลงแล้วนะครับ ลงแล้วลงแล้วนะครับโอ้โหออเดอร์นี้เราน่าจะง่ายแล้วนะครับ win สวยแน่นอนนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะ โอเค ในไม้นี้เราก็ win แบบสวยๆอย่างแน่นอนนะครับ3 2 1ครับ ข่าวดีสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่และอยากจะเริ่มเทรดแต่ไม่รู้จะเริ่มจากอะไร วันนี้ผมเติ้ล TTT นะครับจะมีข่าวดีมาบอก หากเพื่อนๆสมัครบัญชีเทรดผ่านลิงก์ของผมนะครับและเข้าในห้องเทคนิคลับ เพื่อนๆก็จะได้เรียนกับโค้ชต่างๆ มากมายที่มีถึง 19 รอบต่อสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์นำเทรดไลฟ์เทคนิคลับ รวมไปถึงไลฟ์พื้นฐาน ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะก็สามารถสแกนได้ที่ QR code ที่แสดงอยู่บนหน้าจอ หรือกดที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและบอกแอดมินว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของเติ้ล TTT แล้วทางแอดมินก็จะพาเพื่อนๆนะครับเข้าห้องเทคนิคลับของผมแล้วเจอกันนะจ๊ะ โอ้โห win สวยๆเลยนะครับ โอเค ไม้นี้นะครับ เหตุผลที่ผมเข้านะครับ ก็เพราะว่าทั้ง2เส้นนะครับกำลังจะเกิดจุดตัดกันนะครับ แล้วทีนี้นะครับกราฟนะครับได้เด้งกลับขึ้นมา ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ เปิดออเดอร์เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ win กันแบบสวยๆอย่างที่เห็นกันเลย เดี๋ยวเรามาหาออเดอร์สุดท้ายกันนะครับ ว่าเราเนี่ยจะเก็บได้ไหมนะครับ3ไม้ในวันนี้นะ ตอนนี้นะครับผมได้เห็นคู่ UC OTC นะครับ ได้กำลังจะเกิดจุดตัดขึ้นนะครับ จากทางด้านล่างนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะ follow ซื้อขึ้นไปเลยนะครับ ในแท่งถัดไปนั่นเอง เข้าแล้วนะครับ ผมเข้าแล้วเข้าที่ราคาเปิดไปเลยมาดูกันไว้นี้เราจะ win ไหมนะครับ win ไหมเอ่ยยังไงครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โห เขียวขจีขนาดนี้สบายแล้วครับ สบาย มาดูกันมาดูกันยังไงยังไงขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะ จังหวะนี้นะครับขึ้นแล้วนะครับเอามีการเด้งลงลงขึ้นก่อนลูกขึ้นก่อนขึ้นก่อนนะลูกนะ ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้วนะ โอเค ขึ้นสวยขนาดนี้ไม่ต้องถามแล้วครับว่าจะ win ไหมนะ3ครับ2ครับ1ครับ โอ้โห win กันแบบสวยงามอีกแล้วนะครับ ไม้นี้ก็ win สวยๆไปเลยสำหรับไม้สุดท้ายของเรานะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเทคนิค MACD ของผมนะครับ ที่สุดยอดไม่ว่าจะเป็นตลาดธรรมดาหรือตลาด OTC ของเรานั่นเองนะ ก็ยังใช้ได้ดีนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเอาไปลองใช้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆฝึก backtest กันก่อนนะครับ และนำไปทดลองกันก่อนในบัญชีทดลองนะครับ เพราะทาง 8x เนี่ยได้มีการให้เงินทดลองถึง 10,000 เหรียญนะครับ ให้เพื่อนๆนำเงินนี้นะครับไปทดลองใช้เทคนิคของผมอย่าง MACD ก็ได้ หรือเทคนิคอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆนะครับอยากจะลองนั่นเอง ฝึกให้ชำนาญ ฝึกให้เชี่ยวชาญก่อนนำไปใช้จริงนั่นเองนะครับ เพราะว่าไม่มีเทคนิคไหนหรือ indicator ตัวไหนนะครับชนะตลาดได้ 100% นะ เพราะฉะนั้นนะครับให้ทุกคนศึกษาให้ดีนะครับ แล้วก็ฝึกอย่างสม่ำเสมอด้วยนั่นเองนะ ไม่ว่าเทคนิคอะไรเราก็สามารถทำกำไรในตลาด Binary Option ได้ ขอแค่เพื่อนๆฝึกกันอย่างสม่ำเสมอ และ test ตลาดช่วงนั้นด้วยนะครับว่าเหมาะกับเทคนิคของเราไหมคำเตือนคลิปนี้นะครับไม่ได้แนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้น การลงทุนมีความเสี่ยง ศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงเงินจริงกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตามหา community ดีๆ เรียนรู้เรื่องเทรดสามารถเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้ฟรีเพียงสแกน QR ที่แสดงอยู่บนหน้าจอ โดยในกลุ่มนะครับจะมีโค้ชสอนต่างๆ มากมาย พร้อมกับการไลฟ์สดทำกำไรฟรีไปด้วยกัน เข้ามาศึกษากันก่อนได้เลย หากแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาได้ยังไง ก็บอกไปว่าเติ้ล TTT หรือเติ้ล Trade Talk Today ให้มานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Trade Talk Today เอาไว้ด้วย และสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี 8xTrade ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ สามารถเปิดบัญชีเพื่อเข้าไปใช้เงินทดลองเล่นฟรีกันก่อนได้ เพื่อให้เพื่อนๆฝึกกันก่อนลงตลาดจริงนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย